อาจารย์สอนซามูไร และอาจารย์ไอคิโดอาวุโสบางท่าน ชอบที่จะทำดาบไม้ ดาบซามูไรไม้ หรือที่เรียกว่าบกเค็น ใช้ทำไว้ใช้เอง และเผื่อทำให้ลูกศิษย์ อาจารย์สมบูรณ์ทองอลาม และอาจารย์ประพันธ์จิตตบุตตะ ก็เคยได้รับบกเค็นจากอาจารย์ไซโต้ เมื่อคราวที่ไปเรียนเพิ่มเติมวิชาไอคิโดที่ญี่ปุ่น ผมเองอาจารย์ chaisawat various ก็เจริญรอยตามอาจารย์ไอคิโดอาวุโส คือชอบทำบกเค็นสำหรับตัวเอง เพราะมีความรู้สึกว่าการได้ทำบกเค็นจะรู้สึกถึงจิตวิญญาณของการใช้เคน เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา ต้นลำไยที่บ้านที่ลำปาง เป็นลำไยพันธุ์โบราณ หมายถึงว่าลูกไม่โตแต่เม็ดในใหญ่มาก ก็จึงให้คนงานตัดทอนลง เพื่อจะได้เอาลำไยพันธุ์ดีมาทาบกิ่ง ตอนที่คนงานตัดต้นลำไยอยู่ คนงานก็พูดขึ้นมาบอกว่าไม้เนื้อแข็งมาก หลังจากที่คนงานตัดต้นไม้ตัดต้นลำไยเสร็จแล้ว ผมก็ไปดู เนื้อไม้ลำไยแข็งจริงๆ แล้วก็เป็นไม้เนื้อไม้ละเอียดมาก จึงได้ตัดมาท่อนหนึ่ง เพื่อลองทำบกเค็นนะครับ การทำบกเค็นก็เริ่มตามลำดับตั้งแต่ใสกิ่งลำไยให้ได้ขนาด แล้วก็ทำเป็น เคน นะครับทำเป็นบกเคน ซึ่งอย่างที่ผมเล่าเมื่อกี้นะครับว่าการทำบกเคนรู้สึกถึงจิตวิญญาณหมายถึงว่า พอเราทำได้ถึงจุดจุดหนึ่งเราก็จะลองเอาบกเคนมาลองฟันดู เราจะรู้ถึงว่า เขา ฝีดาบนะครับหมายถึงว่า ลักษณะการฟันลงของเขา แหวกอากาศได้ดีหรือเปล่า นะครับ ก็ วันนี้ก็ ให้ดูนะครับว่าบกเคน ที่ทำด้วย ไม้ลำไย นะครับเนื้อไม้ละเอียดเหมือนไม้ลังส่งของที่มาจากต่างประเทศ นะครับแต่เนื้อแข็งครับ ไม้ลังส่งของผมเคยทำ มาทำเป็นบกเคนให้นักเรียน เนื้อละเอียดแต่ว่าไม่แข็งแต่ไม้ลำไย เนื้อละเอียดและแข็งด้วยครับ